วันนี้มา แวะ ธรรมสัญจร อ๋อมาปั๊ม โยมขายของ ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้ค่ะตอนนี้หนูตัดหน่อไม้
เดี๋ยวนะเอาไม้เสร็จ
หน้าฝน
ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้ค่ะ ใบยะนาง
ยก อ๋อยกขายถุงเท่าไหร่
ชุดละ50 บาท
ชุด50
ค่ะ
แล้ววันนี้มีกี่ชุด
วันนี้มีเท่านี้แหละค่ะเพราะว่าตอนนี้หน่อไม้วายแล้วช่วงก่อนนี้จะมีเยอะกว่านี้
ช่วงก่อนเยอะกว่านี้
ค่ะช่วงเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยค่ะตอนนี้หน่อไม้วายแล้วค่ะเดี๋ยวป้าก็เดี๋ยวหนูก็จะต้องไปหาพวกผักพวกอะไรมาขาย
ท้องใหญ่ยัง
ขอโทษนะ ห้อยมาทางนี้แล้วค่ะ
มันโตขึ้นเรื่อยๆเหรอ
โตขึ้นค่ะคราวที่แล้วที่ว่าหนูมาสลบที่อยู่ตรงป่าผักเนี่ยท่านคุณหมอก็ได้เอาทางนี้ออก ที่ว่าจะไปผ่าครั้งนั้นนะคะ แล้วทีนี้มันลามมาทางนี้ยังไม่ได้ไปผ่า
โอ้ มันเปลี่ยนข้างได้เหรอ
เปลี่ยนข้างได้เพราะว่ามันเป็นที่ลำไส้ค่ะ
หนักไหม
เป็นก้อนเนื้อเลยค่ะ
เป็น10 กิโลแล้วมั้งเนาะ
ไม่ถึงหมอบอกว่าประมาณเท่ากับลูกไอ้เนี่ยค่ะลูกมะพร้าวอะค่ะอยู่ในท้องอะตอน
แต่มาดูน้ำหนักมันคือ
แต่คือว่าจะต้องตัดไส้ออกตัดลำไส้ออกแล้วเที่ยวนี้ถ้าไปผ่าคือตัดลำไส้แล้วก็ห้อยไอ้ถุงอุจจาระปัสสาวะข้างนอก
ฮะ สาเหตุคือเป็นมะเร็ง
เป็นเนื้อร้ายค่ะ
เนื้อร้ายเหรอ
ค่ะเนื้อร้าย
เดี๋ยวจะมาเหมา
ระยะ3ค่ะ
ระยะอะไรนะ
ระยะ3
ระยะ3
ขอบคุณมากๆอ่ะหนูจะขอบคุณค่ะ
แล้วคิดว่า มันมีโอกาสยุบไหม
ถ้ามันเป็นที่ลำไส้ถ้าเกิดแบบเราดูแลเราอะไรเนี่ยหมอบอกว่าถ้าคือป้าเนี่ยไม่อยู่เฉยป้าหานู่นหานี่คือไม่นอนไม่อะไรเงี้ย มันก็ ไม่จะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าผ่า แต่ถ้าเกิดแบบเราหมดอะไรตายอยากคือแบบจิตใจเราไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย หมอก็บอกว่าไปตั้งนานแล้วเพราะว่าป้ามีทั้งความดันทั้งเบาหวานทั้งไขมันรักษาอยู่ที่สระบุรี แต่ไอเนี่ย ป้าจะต้องรอไปผ่าที่จุฬา เขาทำส่งเคราะห์ให้ป้า
อ้าวสมควรนะ
ค่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวบังเอิญ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอให้เจริญเจริญนะคะ
สาธุสาธุ ก็หัดพุทโธไปเรื่อยๆเลยกันนะ
ขอบ ค่ะ
ภาวนาพุทโธไป
ค่ะ
อ้าวไป อ๋อ สาธุโยมหนึ่งนาทีลืมไปแล้วนะธรรมะหนึ่งนาทีก่อนจะจบก็
ขอบคุณนะ ค่ะ
เดี๋ยวนะ หนึ่งนาที ชีวิตคนเรานะโยม เนี่ย เรื่องสุขภาพนี่เป็นเรื่องใหญ่ นะ วันนี้เป็นธรรมะฉุกเฉิน โปรดเจอกันที่ปั๊มก็เลยช่วยซื้อโยมเขาเป็นมะเร็ง แล้วท้องก็ใหญ่มากเอาไว้รักษาตัวนิดหน่อย เนี่ยโยมคำว่าเรื่องเคราะห์กรรม เวรกรรม บางทีเราหาเหตุผลปัจจุบันเนี่ย มันเป็นเพียงผลลัพธ์นะ แต่ว่าเหตุ ที่เราสร้างมาเนี่ย มันก็อยู่ที่เราทำไว้มันทั้งเป็นของเก่า แล้วก็เป็นของปัจจุบัน แล้วก็ส่งไปสู่อนาคต ทีนี้อยู่ที่ว่าเรา ลำดับความดีความชั่วแค่ไหนที่ส่งผลถึงโยมอยู่ๆคนเนี้ย เขาไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นป่วยเป็นมะเร็งหรืออยากจะยากจนหรือจะใช้ชีวิตที่อยู่แบบ ในครอบครัว ความพร้อมมันก็ไม่ใช่ว่าจะ คิดแล้วก็ทำได้นะ ทุกอย่างเขาเรียกบุญจัดสรรแล้วก็กรรม ไม่ดีก็จัดสรรตามไปด้วยฉะนั้นทางที่ดี โยมเจริญสติ แล้วก็พยายามรักษาศีล ทำสมาธิฟังธรรม นี่คือความปลอดภัยของชีวิตเราเพื่อไม่ประมาท เพราะว่าโลกมนุษย์เราอยู่ได้แค่ชั่วระยะหนึ่งแล้วเราก็จากโลกนี้ไป ก็ขอเจริญพรนะสาธุไปแล้วโยม
ขอบคุณค่ะหนูก้มไม่ลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาธุ
หนูก้มไม่ลงนะขอบคุณ
ไปละ